สวัสดีชาว Socialcam นะครับ ตอนนี้เวลาตี 1 9 นาทีนะครับหน้ากาก้ามิวสิกสตูดิโอนะครับ ตอนนี้มีคนอยู่ Say hi หน่อย say hi say hi ฮัลโหลพี่อาร์มพี่อาร์ม
โย เมทัล เมทัลหน่อย
ตอนนี้เมทัลไหมครับเมทัลเมทัลเมทัลไหมเมทัลไหม
เมทัลสัตว์
แม่งมืด
เมทัล
เมทัลนี่เฮียเอ้าร้อนเลยเอาเข้าไปนะครับ ตอนนี้แม่งโคตรร้อนเลยไม่รู้เป็นอะไรกัน โอ้ตอนนี้นะครับ อยากจะบอกหนึ่งรอข้าวมานานชิบหายก็ยังไม่ได้เลยครับ <laughs> โอเคนะครับมีอะไรจะพูดกับชาว Socialcam ไหมครับ ไม่มีนะพี่อาร์มครับ
รักทุกคนครับ
รักทุกคนนะครับโกแดนเนี่ยเอาโกแดนโกแดนมีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีอีกแล้วนะครับโกชวนครับโกชวนมีอะไรจะพูดกับชาว Socialcam ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับผม
เอาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนง่วงนอนนะครับ สังกะตายรอข้าวจะกินนะครับ
ผมรอข้าวมาชั่วโมงกว่าแล้วครับ ป้าแม่งทำให้คนอื่น ไม่ทำให้กูเลย
เออ
จ่ายแพงกว่าด้วย
เออเอานะครับ ตอนนี้ก็ยังไงพวกเราจะรอคอยข้าวต่อไปนะครับ รักทุกคน บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย